เก่าอ่าน้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมแสนเก่งโรงเรียนภูวิทยา
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบครับ
ก็มาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินอยู่จุดห้า
จุดห้านะ เราซ้อมอยู่ที่
สุจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ซูจิบาร์บีเกียวนะพวกผู้ซ้อมมีใครบ้าง
เยอะครับ
เยอะนะ ช่วยๆกัน มาอยู่พร้อมกับแสนไกลไหม
ครับพอ
อยู่ด้วยกันสองสามอาทิตย์
ครับ
นะวันนี้เจอกับ
เจอกับกุมารทองครับ
มันทองนะเขายังคาใจอยู่ แล้วเราแก้ไงดี
อะไรนะครับ
เราแก้ไงดีไฟต์ที่แล้วเนี่ย
ก็ต่อยตามเกมครับ
ตามเกมของเราเขาบอกว่าเขาเดินหลงแข้งเลยแล้วนี้เอาอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้ว
หมัดครับ
มีหมัด แล้วเราแก้ด้วยอะไรวันนั้นเตะ
ครับ
แล้ววันนี้มีเหมือนเดิมไหม
มีครับ
เออแล้วมีอะไรเสริมมาบ้าง
ก็รอดูดีครับ
รอดูบนเวทีนะครับ แล้วการเต็มตัวนี่ดีขึ้นไหมมาอยู่นี่
ดีขึ้นเยอะครับ
คิดว่าแข็งแรงกว่าเดิมไหม
แข็งแรงกว่าเดิม
เอ้ยไม่มีหมดนะ
ครับ
โอ้แล้วเราคุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
สี่โลครับ
สี่โลก็เดี๋ยวเริ่มตึงยัง
ยังครับ
ยังสบายอยู่นะอายุอะไรแล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ต้นนะครับ
ครับ ผมกุมารทอง ส.พงษ์อมรครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบปอนด์ครับ
อ่ากลับมามาเกินไปเท่าไหร่ครับ
ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งนะเราซ้อมอยู่ที่
ส.พงษ์อมรครับ
ซ้อมได้กี่วันไฟต์นี้
ก็ยี่สิบวันนะ
ก็ยี่สิบวันตามโควต้าเลยนะครับ
ครับ
วันนี้คุมมากี่โลครับ
อะไรนะครับ
คุมมาประมาณกี่โล
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลนะ วันนี้เจอกับ
แสนเก่งครับ
เคยเคยเจอกันไหม
เคยแล้ว
ก็คือล่าสุดปะ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไปต่อยบิดทรงครับ
เออ
ไปโดนเตะครับ
ไปโดนเตะเลินช้าไปหน่อย แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
มาแก้ทางแล้วครับ
อ่า คิดว่าเขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ให้แล้ว
ลูกเตะเนี่ยครับดักเตะ
ลูกแข้งนะ ถ้ากันแข้งอยู่ก็น่าจะโอเคนะ
ครับ
แล้วเราได้กลับไปซ้อมก็ซ้อมต่อเลย
ใช่
นะครับ แล้วซ้อมอยู่ไหนครับ
ส.พงษ์อมรครับ
ตอนนี้กว้างมือซ้อมมีใครบ้าง
เดชพานุสิริโชคอะไรเนี่ย
ครับผมได้กลับมากี่ไฟต์แล้วรอบนี้
ไฟต์ที่ห้าแล้ว
ไฟต์ที่ห้านะกี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายกลับมา
เกือบร้อยแล้ว
อ่าอ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
นครครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ต่อยมัดติขา
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
หกสิบอะ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้
อ่าอ่าฝากฝากช่วยเชียร์หน่อยวันนี้
ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับทำให้เดือดเลยครับ
ขอบคุณครับ
ทำมันเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ.